อ่ากลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะวันนี้ผมม่อนดีวีนะวันนี้คุณอยู่กับรายการคู่มือ pb นะฮะห้าวิธีขึ้นยศไวในช่วงปิดเทอมนะฮะ อ่าวิธีที่หนึ่งก็คือซื้อคูณสอง อี เอ็กซ์ พี นั่นเองนะฮะอ่า หลายคนอาจรู้ดีว่าซื้อคูณสอง อี เอ็กซ์ พี นี่มันจะทำให้เวลาเราเล่นจบเกมหรือ เราไปปั๊มอะไรประมาณนี้มันจะได้ อี เอ็กซ์ พี สองเท่ากับที่เราเล่นนะฮะอ่าประมาณนี้นะฮะรายละเอียดคร่าวๆก็อธิบายเข้าใจง่ายๆเลยนะฮะอ่า ก็มีให้เลือกซื้อมากมายนะสำหรับ อี เอ็กซ์ พี นะมีเวลาเป็นช่วงๆนะฮะแล้วก็มันจะมีเป็นแพ็กเกจด้วยนะสำหรับ อี เอ็กซ์ พี นะเห็นไหมฮะมีเป็นช่วงๆเวลาฮะแล้วก็มีหนึ่งวันเต็มๆด้วยนะฮะนี่แต่แนะนำให้ซื้อหนึ่งวันเต็มๆไปเลยนะฮะอ่านี่นะฮะ แต่ถ้าใครอยากคูณเยอะก็ซื้อเสริมเข้าไปเยอะๆนะฮะนี่นะวิธีที่หนึ่งที่แนะนำก็คือ ซื้อ อี เอ็กซ์ พี เยอะๆนะฮะหรือว่าซื้อตุนไว้นั่นเองอ่าขึ้นยศไวแน่นอนฮะเพราะมันคูณสองนั่นเองนะฮะยิ่งคูณเซิร์ฟเข้าไปอีกโอ้โหแม่เจ้าจอร์จนะฮะ ยศนี่อัพพุ่งปรี๊ดเลยฮะโอ้ยอดแล้วก็ตัวละครด้วยฮะที่แนะนำนะตัวละครบวก อี เอ็กซ์ พี ยี่สิบนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งแดงหรือฝั่งน้ำเงินนะฮะ อ่าวิธีที่หนึ่งก็ซื้อ อี เอ็กซ์ พี นั่นเองนะฮะ อ่าฮะต่อมาวิธีที่สองก็คือปิดห้องอยู่คนเดียวนะฮะอ่าก็คือเราไปตั้งหรือว่าอยู่ห้องประมาณต้นๆนะฮะแล้วก็เราก็ปิดให้เราอยู่คนเดียวแล้วให้ฝั่งตรงข้ามมาลุมเราถึงแปดคนนะฮะโอ้วิธีนี้นี่เหมือนกับเรายังไง อยู่คนเดียวเราไม่มีทางแพ้แน่นอนฮะรู้ว่าเรายิงได้เยอะแน่นอนนะฮะอ่า ประมาณนี้ก็เหมือนวิธีการปั๊มนั่นเองนะฮะแต่แค่ไก่ไม่อยู่กับที่นะฮะอ่านี่เองฮะให้เราปิดห้องอยู่คนเดียวนะฮะทำการบวกไปนะฮะอย่ากลัวฮะโอ้โหเดี๋ยวยิงหัวแตกนะฮะ แต่ประเด็นคือที่เรารู้อยู่แก่ใจคือเราไม่มีทางแพ้แน่นอนฮะถ้าเราอยู่คนเดียวแล้วเปิดให้ฝั่งตรงข้ามรุมเราถึงแปดคนอย่างนี้นะฮะ โอ้โหก็ถือว่าเป็นการปั๊มไปอีกวิธีหนึ่งนะฮะแล้วก็แนะนำว่าควรมีคูณสองด้วยนะฮะก็จบเกมนี้จะบวกโคตรเยอะเลยนะฮะโอ้โหสุดยอดนะฮะนี่วิธีที่แนะนำวิธีที่สองก็คือการปิดห้องอยู่คนเดียวนั่นเองนะฮะสบายใจนะฮะไม่ต้องระแวงว่าเราจะพงจะแพ้นะฮะ เล่นทั้งวันก็ชนะทั้งวันนะฮะแต่แนะนำว่าให้ต้องมีห้องอยู่ประมาณห้องต้นๆนะฮะอ่าหนึ่งถึงสิบประมาณนี้ฮะถ้าห้องท้ายๆไปนี่ดูเหมือนว่าจะไม่มีคนเข้ามาฮะอ่า นี่วิธีที่ผมแนะนำก็ประมาณนี้นะฮะวิธีที่สองก็ยาวหน่อยนะฮะ ก็ไปลองทำดูกันได้นะฮะในช่วงปิดเทอมนะซึ่งหลายคนอาจอยากยศเยอะอะไรประมาณนี้นะฮะในช่วงปิดเทอมอยากเล่นมีเวลาเล่นเยอะๆประมาณนี้นะฮะ อ่า นี่นั่นเองนะสำหรับวิธีที่สองที่แนะนำนะฮะ คือการปิดห้องอยู่คนเดียวนั่นเองโอ้โหบวกมันไปเลยสิฮะ แต่แนะนำฮะเกิดมาให้เราบวกอย่างเดียวเลยนะฮะอย่ากลัวตายนั่นเองฮะถ้าเราโดนลุมอย่างนี้นะฮะ อ่าฮะต่อมาวิธีที่สามที่แนะนำก็คือกระโดด น้ำนั่นเองฮะปั๊มกระโดดน้ำในด่านเรือนะฮะหลายคนอาจจะรู้จักดีครับเพราะมันคือวิธีการปั๊มที่รวดเร็วและได้ อี พี เยอะนะฮะไม่เยอะหรอกฮะแต่มันได้ อี พี เร็วนะฮะว่าง่ายแถมเยอะอยู่นิดหน่อยนะฮะนี่เกิดมาปุ๊บให้เราทำการโดดน้ำเลยฮะเหมือนทำการว่ายน้ำโอ้โหเย็นสบายเหลือเกินโอ้โหแม่งตายฮะเออ โอ้โห นี่ฮะ ปั๊มก็ง่ายๆประมาณนี้ฮะแต่ฝั่งตรงข้ามนี่ต้องมีไก่นะแนะนำให้เข้าเซิร์ฟเวอร์แปดสิบเก้าเลยฮะหรือแปดสิบเก้านั่นเองนี่นะฮะทำการโดดไปอย่างนี้นะโอ้โหสบายฮะโดดแม่งทั้งวันอย่างนี้ฮะเย็นสบายไม่ร้อนนะฮะ โอ้โห <laughs> นี่ฮะโอ้จบเกมง่ายมากเลยฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนยังไม่มีคูณสองนี่มันได้ อี พี เท่าไหร่กันนะฮะนี่ เราโดดไปให้ให้เอาประมาณสาม win นะ ดูนะฮะเดี๋ยวจะจบโอ้นี่นะฮะขนาดขนาดยังไม่มีคูณสองนะยังได้เป็นร้อยนะฮะได้ไวมากนะฮะ อ่ะต่อมาวิธีที่สี่ก็คือปั๊มไก่ยืนนะฮะ วิธีนี้ก็แนะนำว่าให้ไปเช่าไก่ยืนอะไรประมาณนี้ฮะตามพวกเพจต่างๆเว็บไซต์ต่างๆก็จะเห็นมีมากมายนะฮะเกี่ยวกับการบริการไก่แปดตัวยืนอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งวิธีปั๊มไก่ยืนแปด แปดตัวนี้ก็ต้องมีคูณสองนะที่ขาดไม่ได้จริงๆเลยนะฮะในการปั๊มอยากยศไวๆในช่วงปิดเทอมนะฮะนี่ นี่ฮะไก่ยืนก็ประมาณนี้ฮะไก่มันจะยืนอยู่ที่ถ้าเรายิงหัวนะฮะอยู่ที่ ผู้ให้บริการนะฮะว่าไก่ของเขานี่จะนิ่งแค่ไหนนะฮะแต่นี้ผมมาสาธิตให้ดูนะฮะว่าการปั๊มไก่ยืนก็จะประมาณนี้นะฮะซึ่งได้ อี พี โคตรเร็วเลยฮะแถมได้คิวหัวด้วยนะฮะได้อัตราการ headshot ด้วยนะฮะ นี่นะฮะทำการยิงหัวนัดเดียวนี่เจาะไปเลยฮะกระสุนเจาะหัวว่าง่ายฮะ แถมจบเกมเร็วด้วยนะฮะอ่า นี่นะสำหรับวิธีที่สี่ที่แนะนำง่ายๆเลยก็คือปั๊มไก่ยืนนะแต่วิธีนี้ก็ สำหรับคนที่มีว่าไงอ่ะกำลังทรัพย์หน่อยนะฮะคืออยากปั๊มอะไรประมาณนี้ฮะมันก็มีอยู่นะฮะในช่วงการปั๊มห้าสิบทูอะไรประมาณนี้นะฮะห้าสิบทูหนึ่งชั่วโมงนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะฮะถ้าอยากปั๊มทั้งวันก็โอ้โหหลายบาทอยู่นะฮะ อยู่ที่ให้ราคาของการให้ไก่บริการด้วยนะว่าจะได้เท่าไหร่นะฮะ อ่า ประมาณนี้นะฮะวิธีการที่สี่ก็ ใครอยากยศไวๆในช่วงปิดเทอมนะฮะ แนะนำวิธีนี้เลยนะสุดยอดเลยนะฮะ อ่า ต่อมานะครับวิธีที่ห้าก็คือปั๊มวางระเบิดนะฮะอ่าก็คือให้เราไก่แปดตัวเหมือนเดิมนะฮะแต่เราให้เรามาทำการเปลี่ยนแมปเป็นด่านปั๊มวางระเบิดนั่นเองนะฮะแต่ไม่ใช่การ ปั๊มไก่ยืนนะฮะอ่านี่นะฮะ ก็ลักษณะเหมือนไก่ยืนนะฮะแต่อันนี้มันจะนับเป็น win นะฮะไก่ยืนมันจะยิงหัวไปถึงร้อยตัวนะฮะแต่นี่คือเราเน้น เกมจบเกมไวนะฮะให้ประมาณสาม win นะฮะแนะนำสาม win นะฮะ วิ่งไปเท่าที่จะวิ่งให้เร็วที่สุดแล้วไปวางจุดวางระเบิด A นะฮะจะเป็นจุดที่ไวมากเลยนะฮะ อ่า มาดูกันฮะนี่โอ้โหเยอะแยะเหลือเกินอุ้ยระเบิดโอ้โห นี่ฮะเดี๋ยวมาดูเลยอุ้ยปาแก๊สแล้วจะวางไงเนี่ยโดนแก๊สแน่เลยว่าแล้วไงโอ้โห สุดท้ายก็ต้องโดนแก๊สนะฮะ นี่นะฮะโอ้จะวางยังไงเนี่ย นี่ฮะวางได้ฮะให้เราทำการวางไปฮะนั่นคือการปั๊มด่านวางระเบิดคร่าวๆนะปั๊มวางระเบิดนั่นเองก็คือนี่ฮะเมื่อเราทำการวางไปแล้วนะฮะอ่าให้เราทำการฆ่าศัตรูฝ่ายตรงข้ามให้หมดให้จบวินหนึ่งนะฮะอ่าคือเราจะได้ทั้ง อี พี ตอนวางและ อี พี ยิงศัตรูนะก็คือแม่งโคตรเยอะมากเลยนะฮะ อ่าวิธีนี้ถือว่าได้ อี พี เยอะนะฮะ ยิ่งช่วงเซิร์ฟคูณสองนี่โอ้โหโคตรเยอะเลยนะฮะ นี่สุดยอดนี่ทำไปจนจบวินเลยนะฮะอ่า เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะฮะนี่เป็นเพียงการสาธิตให้ดูเท่านั้นนะฮะ วิธีที่แนะนำก็ประมาณนี้นะฮะอ่า ไปลองใช้กันได้นะฮะมีวิธีที่หนึ่งถึงวิธีที่ห้าเลยนะฮะถนัดวิธีไหนก็ใช้วิธีนั้นนะฮะ อ่าแต่ส่วนมากนี่ที่ขาดไม่ได้ในการอยากขึ้นยศไวๆนี่ก็คงเป็น อี เอ็กซ์ พี คูณสองนั่นเองนะฮะ นี่ฮะให้เราทำการวางไปนะฮะ โอ้วางไปนี่ฮะเราอยากฆ่าศัตรูไวๆฮะจะปาระเบิดก็ได้นะฮะ แต่ให้ศัตรูไปรวมในห้องนะฮะนี่ ปาระเบิดไปก็ได้ฮะจะได้จบเกมไวๆนะฮะดูฮะโอ้โหนี่ฮะสุดยอดอ่าเป็นไงเพื่อนๆกับคู่มือ pb ในการขึ้นยศไวๆในช่วงปิดเทอมนะเพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะฮะอ่า หากชอบใจก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะฮะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วพบกันคลิปหน้านะฮะสำหรับตัวละครในเกม pb นี่พี่ก็ชื่อประมาณนี้นะฮะเจอก็ทักทายได้นะฮะบ๊ายบาย